นะครับพื้นที่หมู่ 7 ตำบลบางเตยอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานี่ละ ไปเบิ่งกันมีจังไดได้มีชาวบ้านนะครับ หลายๆต่างพากันมาวางยอ แล้วก็ลงทุ่นล้อยางรถจักรยานยนต์นะครับเพื่อดักจับหอยขม
นี่เด้ หอยขมได้เอาไปแกง
หรือว่าหอยจูบบ้านเฮานี่ละเป็นจำนวนมากหลังจากภายในลำคลองเกือบทุกสายในพื้นที่นะครับเริ่มมีหอยขมนะครับคืนมากลับมาเองโดยธรรมชาติเลยเด้ เนื่องจากฟื้นคืนมา สอบถามนายชูเกียรติมีเจริญอายุ57 ปีซึ่งได้ออกมาวางทุ่นดักจับหอยขมเช่นเดียวกับชาวบ้านหลายๆนะครับเพิ่นกล่าวว่า ขณะนี้
เอาเพิ่นเก็บจังไดบัดนี้
ยกอันยางขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิคาบอยู่หั่นเลยจุลู่อยู่เก็บเอาเลยบัดนี้
บ่เพิ่นเก็บจังไดนี่เพิ่นบ่เอาเฮ็ดทุนเฮ็ดหยังไว้เด้เพิ่นปล่อยจมเลย
บ่
นั่นเด้เบิ่งแน่หั่น
นี่ดิ
มีเสือกบ่เสือกมัดเวลาเฮายามเฮาก็
อาจจะมีมาจากแล้ว
ดึงเสือกขึ้นมาเนาะ
นี่เก็บเอาบัดนี้
อาจสิเป็นเชือกที่ว่าอันเฮามัดไว้คือเบ็ดเผือกนี่
ฟอยอันลอยไว้จังหน่อยพอได้สาวเอา
ยามนั้นก็ยกขึ้นเอา
ขณะที่ตามลำคลองในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราหลายแห่งได้มีหอยขมซึ่งเป็นหอยน้ำจืดประจำท้องถิ่นที่เคยมีอยู่ตามธรรมชาติภายในลำคลองทั่วไปนี่ได้กลับมาเกิดขึ้นเองอีกครั้งนะครับเป็นจำนวนมากเลยแหละเพิ่นว่าหลังจากที่ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพทำนาส่วนใหญ่งดใช้ยากำจัดศัตรูพืช แล้วก็ยากำจัดหอยในนาข้าวสินะ ตะกี้โอ้ย
โอ้ในเด้ทุนมันเนาะนี่มีทุนอยู่
โอ้มีเด้เรามีทุนอยู่ได้ขวดวางอยู่
ก็สะพอ
สำหรับวิธีการจับหอยขมของชาวบ้านในปัจจุบันครับได้ใช้วิธีการ วางยอหรือว่ายกยอเป็นระยะก็คือช่วงประมาณ 2-3 มือต่อเทื่อหนึ่งเด้อนะครับหลังจากที่ อันนี้นะแบบนี้ลักษณะนี้เห็นบ่นี่
บึบขึ้นมาโอ้ได้ทั้งปลาทั้งอันกุ้งตัวนี่ทั้งหอย
ได้คือกัน แล้วก็ยังมีอีกวิธีคือทำทุ่นจากขวดพลาสติกผูกเชือกกับล้อยางรถยนต์หรือว่ารถอันมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์เท่านี้ครับหย่อนลงไปไว้ภายใต้พื้นน้ำ
หย่อนลงไป
หอยขมนี่เพื่อก็จะมาจับระบาดนี่ครับนี่
เขาก็สาวเสือกขึ้นมา
แมน โดยจะมาเกาะอยู่ประมาณ1-2
เก็บเอา
วันก็จะมาเก็บหอยครั้งหนึ่งเพื่อกลับไปบริโภค
เออ
โดยบางรายนั้นอาจใช้เพียงท่อนไม้นะครับปักไว้ซื่อๆเพิ่นก็ไปจับเด้ ที่ไม่ในน้ำประมาณ
แม่น
2-3 มือนี่ก็จะมีหอยมาเกาะติดอยู่เช่นเดียวกัน
แม่น
โดยที่ไม่ต้องลงทุนไปหางมให้ยากที่นาดินเด้เหมือนสมัยแต่เก่าเนาะ โดยราคาหอยขมหรือว่าหอยจูบบ้านเฮานี่ละอยู่ในท้องตลาดขายกันอยู่ที่กิโลละ70 บาทผู้ใด
โอ้พอกินอยู่ดอกซั่น
ซึ่งหากมีการตัดก้นอีกก็คิดอีกราคาหนึ่งเด้ขึ้นราคาขึ้นค่าสับก้นนะ
บ่ 100กว่าบัดนี้
โอ้ย120 120 บาทเท่านั้นเองเพิ่นว่า
เพราะว่าเขาเจ้าตัดมาให้แล้วเด้เฮามีแต่เอาไปล้างแกงเอาไปแกงรสเขาเจ้าล้างตัดมาให้แล้ว
แม่นไปฮอดกับแกงรส โดยเมนูที่มักนิยมนำไปปรุงอาหารก็คือแกงคั่วใบชะอม แกงใบชะพูบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ
แบ่งใบอีผักอีเลิศบ้านเฮานี่แหล้ว
ผักอีเลิศบ้านเฮานี่ล่ะ ผัดใส่ใบโหระพาเด้
ผัดหอย
แม่นหรือผู้ลางคนไปต้มลวกจิ้มกินกับตำบักหุ่งคือบ้านเฮานี่เนาะเอ้ยนี่ก็ได้อีกรสชาติหนึ่งคือกัน
โอ้ยอันนั้นก็แซ่บคือกัน แม่น
ซึ่งเป็นเมนูที่อร่อยมากเพิ่นว่าเด้
เติมเกลือลงไปจักหน่อยแซ่บหลายแต่ว่าอันต้มมันจิ้มนั้นเฮาต้อง
แม่น
บ่ได้ตัดก้นเด้
เออ
เขาเจ้าสิจิ้มเอา
แม่น
จิ้มไล่ขึ้นมาเนี่ยได้ทั้งไข่ทั้งหยังมัน
รุดขึ้นมาเลยเนาะ
ช่วงมาฮอดช่วงมูลเพิ่นเฮาก็บีบไว้ดึงปัดแล้วก็ คุยกับตำบักหุ่งหรือว่ากับแจ่วเฮ็ดน้ำพริกได้ โอ้ยเว้ามาน้ำลาย
ได้หลายเลยเนาะ เนาะ
เว้ามากับน้ำลายไหลครับพี่น้องครับ
ตำบักหุ่งเผ็ดๆใส่
นี่เด้นี่ตัวใหญ่นี่โอ้ยงามเลยนี่นี่ โอ้ใหญ่ดีเนาะ
เออเต็มปากเต็มจมูกอ้วนนี่
ดูดปุดปุดอันแกงใบผักอีเลิศบ้านเฮาน่ะใบชะพูนั่นโอ้ยได้การหลาย
สังเกต
นี่นี่น้ำรอรถเห็นบ่
รถจับตะปูดอยู่
โอ้ยเตรียมเก็บเอานะครับโอ้คนที่ได้หาอย่างรอรถมาไว้อยู่ ขี้ขาดลงงมเอานะอยู่ศาลหลังบ้านนะ
แล้วค่อย
ค่อยก็สิย้อน
แบบนี้แหละ
ย้อนอันนี้ลงไปแล้วก็สาวเสือกเอาบัดนี้
นี่แหละโลด
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่งามๆตัวนี้
ปากเต็มจุลูอ้วนเนาะ คือว่าหอยอ้วนได้ในปากมันเต็มจุลู
ได้การได้การโอ้ยกับตับกหงกับอันหรือว่าแกงกับอันผักอีเลิศก็แซ่บแล้ว
แม่น จูบปาก mouth to mouth ใครอยากจูบต้องกินหอย
จูบหอยเลยทีเดียวกินหอยเข่าย่างกินหนังเข่าเบิด
บ่
ข้าแต่จูบหอยอย่างล้มเข่าท้องว่าซั่น แต่ว่าเขานั้นยังเตรียมติ๊บอยู่กินได้บ่กี่คำหรอกว่าจูบหอยจูบอย่างจึ๊บจึ๊บออกบอกนะ
พยายามดูดบางทีมัน
เขาเลยผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยบอกว่ากินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิด